ลูกโดด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้อยู่กันที่สวนหย่อมบนดาดฟ้านะคะบรรยากาศดีมากนะทุกคน ได้ก้อยขมนะคะแอบใส่เลือดนิดนึงนะเป็นก้อยขมนะคะ ผักแก้มก็จะมีผักอีเลิศนะแรดิชกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งสะเดามานิดหน่อยมากับร้านแล้วก็โหระพา ถั่วฝักยาวขาดไม่ได้เลย มะระขี้นกของเรานะคะลูกเล็กๆน่ารักตะมุตะมิ แล้วก็มีข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างนะ ก่อนที่จะไปกินนะคะก็ขออนุญาตดับคาวนิดนึงเนาะเพราะว่าของมันสด แก้วในตำนานนะคะ มาเด้อจ้าแซ่บๆทุกกันจ้า คลิปนี้ขออภัยคนไม่ทานดิบด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆคือไปเห็นแล้วแบบอยากกินมากก็เลยต้องจัดมา ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่า มี FC แนะนำว่า ลองเอา หมากลิ้นฟ้าเนาะไปเผา อันนี้ซื้อมานะคะแบบที่เขาเผาแล้วเนาะ หมากลิ้นฟ้าเป็นแบบนี้นะหรือว่าเพกาเนาะ ภาษาเฮาบ้านเฮาเอิ้นว่าบักลิ้นฟ้า อุ้ย <laughs> ไปส่งของให้ลูกค้ามาเมื่อกี้นะคะ เข้าบ้านมาหิวข้าวเลย จัดก้อยขม อร่อยเวอร์วังอลังการ แซ่บ ท่านผู้ชมได้อะไรกินตอนเย็นเนาะวันนี้ ลูกโดด พอเอาไปเผาไฟแล้วมันหวานมากเลยทุกคนบักลิ้นฟ้า ลดกลิ่นเหม็นเขียวได้ด้วย ตับ มี FC หลายๆท่านเป็นห่วงเนาะ บอกว่า กินแบบนี้ พยาธิเยอะไหม เหมือนกินยาถ่ายพยาธิทุก2 เดือนเนาะ ครั้งหนึ่งก็กิน5 วัน แล้วก็ อาจจะมีดีท็อกบ้าง แต่ส่วนมากถ้ากินทุกวันก็จะเป็น น้ำผลไม้สกัดเข้มข้นเนาะ ชอบกินแบบ แนวสุขภาพนิดนึง รู้สึกว่ามันแบบมันเฟรชมันแบบ ยังไงล่ะ กินแล้วมันรู้สึกดีน่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยได้ทาครีม สะเดา สะเดาสด เห็นมีน้องๆ FC ใน TikTok เหมือนกันถามเรื่องสกินแคร์เนาะ เหมือนก็ไม่กล้าแนะนำเนาะเพราะว่าเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ครีมอะไร ก็จะใช้น้ำตบ อย่างเดียวแล้วก็ครีมกันแดดแค่นั้นนะ แซ่บ มะระเกือบครึ่งโล ลูกโดด กับก้อย แซ่บ เช่นเคยนะคะทุกคน ถ้ากินสดลวดอะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย แมงวัน แรดิช มี FC บางท่าน ถามหาพี่เจนนะคะ ช่วงนี้พี่เจนกำลังจะเปิดคลินิกนะ เป็นคลินิกเสริมความงามนะคะก็จะยุ่งๆหน่อย ไปต่างจังหวัดเนาะก็เลยแบบ ไม่ได้ไปหาพี่เจน เดี๋ยวให้พี่เจนกลับมาก่อน ว่าจะแบบกินแบบกุ้งเผากินทำขนมจีนน้ำยาป่าอะไรกินกันเนาะ นัดไว้แล้วแหละ สำหรับใครที่ อยากทำจมูกทำตาสองชั้นโบท็อกสปาหน้านิดๆหน่อยๆก็มีนะคะทุกคน ถ้าสนใจก็ แอด Facebook ส่วนตัวหมวยมาได้นะ สอบถาม คลิปนี้ก็จะพูดเยอะนิดนึง อยู่คนเดียวเนาะทุกคนมันเหงา ไม่รู้จะคุยกับใคร ทุกวันก็คุยแต่กับลูกค้า ลูกค้านี่คือลูกค้าเสื้อผ้านะ ลูกโดด หวานมาก หมากลิ้นฟ้า กินกับป่นคือสิแซ่บ ฟิน สะเดา แซ่บ มะระขี้นก เกือบครึ่งโลจะหมดละ ใครที่เป็นเบาหวานนะทุกคน เหมือนจะมีสรรพคุณลดน้ำตาลในเส้นเลือดด้วยนะ คนที่เป็นเบาหวาน กินมะระขี้นกแล้วก็ยอดมะระ อิ่มกำลังดี ดับคาวอีกสักหน่อยเนาะ ของมันสด เอาละค่ะทุกคนสำหรับก้อยขม คลิปนี้ก็ต้องขออภัยคนไม่ทานดิบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าใครที่กดเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย